สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดู เขาเรียกว่า โรงเห็ดนะครับโรงเห็ดฟางนะครับ โรงเรือนเห็ดฟางนะครับ ที่ทำขึ้นมาจากเล้าไก่เก่านะครับ ส่วนที่เห็นที่ เป็นผ้านะครับผ้า นะครับที่เรามาต่อกันแล้วก็ทำคลุมนะครับ ผ้าที่เรามาใช้นี่คือเป็นผ้าเหมือนผ้ากระสอบครับ ม้วนละ600นะครับ2ม้วนนะครับ แล้วก็ มาดูข้างในนะครับ ความยาวข้างในนะครับ ของชั้น ก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ ความกว้างก็1.50 เมตรนะครับ3ชั้นนะครับ2ฝั่งนะครับผม มันเป็นโรง เล้าไก่เก่านะครับ แล้วก็มาอะแดปทำเป็นโรงเห็ดนะครับ ลอง แล้วก็ส่วน งบประมาณในการทำนะครับ งบประมาณก็คือ ไม่เกิน 6,000 นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมมีอยู่ก็คือพวกไม้นะครับ ไม้ยูคา ไม้ไผ่อย่างเงี้ย ผมมีอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อก็คือ มีผ้าครับผ้า2ม้วนก็6ม้วนละ600ครับเป็น 1,200 นะครับ แล้วก็ผ้าดัง เขาเรียกว่าดังเขียวครับดังเขียวตัวนี้ กว้าง1.50 เมตรม้วนหนึ่ง24 เมตรนะครับ30 หลานะครับ ก็ ตกม้วนละ300นะครับ ใช้1ม้วนนะครับ1ม้วนกับอีกประมาณ5 เมตรนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ เราก็จะมีซื้อขี้มันนะครับขี้มันนี่ก็ประมาณ ตอนนี้มันตันละ300นะครับ ที่ผมใช้ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ4เกือบ5 ตันนะครับ ไปซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็มีตะปูครับตะปูเป็นโลครับ ซื้อโลมาเป็นโลแล้วก็มี รายละเอียดเล็กๆนะครับ คือรวมๆก็งบที่เราใช้ก็ไม่เกิน6,000นะครับ อาจจะได้โรงเรือน1โรงนะครับ ส่วนนะคนไหนที่สนใจอยากทำโรงเรือนนะครับ ก็ ง่ายๆครับ เราทำง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ สิ่งไหนที่เรามีอยู่เราก็ซื้อนะไม่ได้ซื้อก็ใช้ของเรานะครับ สิ่งไหนที่ยัง ไม่มีเราก็ต้องซื้อนะครับ อย่างพวกผ้าอย่างเงี้ยครับ อันนี้วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ รีวิวคร่าวๆนะครับ โรงเห็ดของเรานะครับ ใช้ไม้ยูคานะครับ กับไม้ไผ่นะครับ เป็นชั้นนะครับทำเป็นชั้นนะครับ ส่วน ช่องกลางนี้ กว้างประมาณ1 เมตรนะครับ เอาไว้เดินนะไว้เดินนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ประมาณ 30-40 เซนนะครับ ด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างมันจะเดินได้หมดนะครับ เวลาเราเก็บเราจะได้เดินเก็บได้ ทุกทางนะครับ ส่วน วิธีการทำเดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูแล้วอัด ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ วิธีการทำให้ดูนะครับ วันนี้มาอธิบายคร่าวๆนะครับ ในการ ทำโรงเห็ดของเรานะครับ ชูแวบยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ ก็ยัง ไม่เสร็จ ก็ได้ประมาณ 70% แล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กานต์รวีฟาร์มด้วยนะครับผม แล้วก็ เพจกานต์รวีฟาร์มนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องหอยขมกุ้งฝอยนะครับหอยเชอรี่ครับ แล้วก็เห็ดฟาง ส่วนเห็ดฟางนี่ผมเพิ่งทำนะครับ ยังไม่ได้เก่งนะครับ ยังไม่ได้เก่งนะครับ พอรู้เรื่องนิดนึงนะครับยังไม่เยอะนะครับ แต่คนที่เขาเก่งกว่าก็มีนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ มือใหม่หัดทำคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ